กฎแห่งกรรม เรื่อง ความดีที่บำเพ็ญอย่างพิเศษ บารมี10หรือทศบารมี การให้ทานถวายอาหารภิกษุสามเณร เรียกว่าทานบารมี การพากันมารักษาศีล สมาทานอุโบสถศีลก็เรียกว่าศีลบารมี การไม่กลับไปบ้าน นอนอยู่ที่วัดที่เรียกว่าเนกขมะบารมี เราตั้งสัจจะว่าเราจะรักษาศีลวันหนึ่งกับคืนหนึ่งไม่ให้ขาดก็เรียกว่าสัจจะบารมี เรารักษาศีลอยู่ไม่ให้ศีลขาด ถึงแม้ว่าจะลำบากนัก อดอาหารตั้งแต่เวลายามวิกาลเป็นต้นไป จนกระทั่งถึงอรุณขึ้นของวันใหม่ เราก็มีความอดทน ถึงแม้ว่ามันจะหิวสักเท่าไหร่ก็อดทน เพราะเรารักษาศีลอย่างนี้ก็เรียกว่าขันติบารมี นอกเหนือจากการรักษาศีลแล้ว เราก็นั่งสมาธิ อย่างนี้ก็เรียกว่าวิริยะบารมี เมื่อรักษาศีลและนั่งสมาธิ ก็มีจิตใจมั่นคงไม่วอกแวก มีจิตใจที่เหนียวแน่นมั่นคง ใครจะมาบอกให้ต้องเลิกจากการรักษาศีลก็ไม่ได้ จะมาบอกให้เลิกจากสมาธิก็ไม่ได้ อย่างนี้เรียกว่าอธิษฐานบารมี ในขณะที่พากันกระทำ ก็มีความเข้าใจในตัวเองพิจารณาเห็นว่าการให้ทานก็ดีการรักษาศีลก็ดีล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ให้ประโยชน์ทั้งสิ้น อันนี้ท่านเรียกว่าปัญญาบารมี ในขณะที่เรารักษาศีลอยู่ ไม่มีความโกรธเคืองใคร ไม่ไปทะเลาะเบาะแว้งกับใคร แล้วก็พยายามที่จะเฉลี่ยความสุขของตนให้แก่บุคคลผู้อื่นด้วยการแนะนำด้วยการพร่ำสอน ด้วยการช่วยเหลืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็เรียกว่า เมตตาบารมี เมื่อเรามาอยู่ในวัด เราก็ไม่คิดถึงใครไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาจะเป็นลูกหลานสิ่งใดเป็นทรัพย์สินสมบัติเราก็ไม่ใยดีเราก็นึกถึงแต่ศีลของเราอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ ก็เรียกว่าอุเบกขาบารมี ในที่สุด พวกเราก็ได้แล้วซึ่งบารมีถึง10อย่างด้วยกัน เราก็ได้บารมีครบถ้วนในการที่จะปฏิบัติในการกระทำหรือท่านทั้งหลายได้กระทำเช่นนี้ จุดมุ่งหมายก็คือพระนิพพาน นิพพานนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า นิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานคือจิตที่ปราศจากความอยากนี้ จะอยู่กับความว่างอันยิ่งใหญ่ และจิตที่อยู่กับความว่างอันยิ่งใหญ่นี้ จะมีความสุขอย่างยิ่งนั่นเอง เมื่อเราได้รู้เช่นนี้แล้ว จึงได้พากันเสียสละทุกประการ เพื่อที่จะเดินทางเข้าสู่พระนิพพานกันนั่นเอง การที่จะเดินทางเข้าสู่พระนิพพานนั้น คือการกำจัดกิเลสออกให้หมดโดยสิ้นเชิง เรียกว่าพระนิพพาน การที่เราพากันทำสมาธิ มีฐานเป็นเครื่องรองรับ มีสมาธิที่มั่นคง มีสมาธิเป็นพลัง มีสมาธิพร้อมมูล เรียกว่าเป็นฐานกำลัง เมื่อเป็นฐานกำลังอย่างนี้ เพื่อที่จะให้จิตนี้หลุดพ้น เพื่อจะให้ถึงพระนิพพาน จึงจำเป็นจะต้องเดินทางเข้าสู่สัจธรรม พิจารณาซึ่งอริยสัจธรรม อริยสัจธรรมนั้นก็คือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค ทุกข์ก็ได้แก่ความเกิด แก่ เจ็บ ตาย ผู้ที่มีความเกิดแก่ตาย ก็คือตัวเรานี่แหละ เกิดมาก็มีความแก่ แล้วก็เจ็บ แล้วก็ตาย รูปังคือรูปอันนี้เองที่เป็นตัวเกิดแก่เจ็บตาย ฉะนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความเจ็บเป็นทุกข์ และความตายเป็นทุกข์ เป็นความจริงอย่างนั้น เกิดมาก็เหลือจะทุกข์แล้ว แก่แล้วก็แสนจะทุกข์อีก เจ็บไข้ได้ป่วยก็แสนที่จะเวทนาเกิด ตายก็แสนที่จะเวทนาอย่างนี้ ฉะนั้นเหตุทั้งสี่ประการคือเกิดแก่เจ็บตายจึงเป็นทุกข์ ร่างกายของมนุษย์เราเป็นผู้ที่เกิดมาเป็นผู้ประสานงานที่จะทำก่อให้เกิดความทุกข์ขึ้นมานี้ และเมื่อเรารู้ว่าอันนี้เป็นทุกข์ เราจะทำอย่างไร จะทำอย่างไรจึงจะพิจารณาให้เห็นเป็นสัจจะ คือทุกขสัจจะ สัจจะแปลว่าความจริง คือทำปรากฏให้เห็นเป็นความจริง การทำปรากฏให้เห็นเป็นความจริงนั้น อาศัยพลังจากจิต เมื่อพลังจากจิตมีมากแล้ว เรากำหนดจิตหลับตาอยู่แล้ว เพ่งดูไปที่รูป คือรูปังคือรูปนี้ เห็นไหม ไม่เห็น ก็ถือว่าพลังจิตยังอ่อน พลังจิตยังไม่แก่พอ แต่ถ้าหากว่าหลับตา ตามองไปเห็น เรียกว่าพลังจิตได้แก่แล้ว สมควรแก่การดำเนินอริยสัจจะได้แล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้น ก็ยกรูปนี้ขึ้นมาพิจารณา รูปที่พิจารณานั้นให้เห็นว่ารูปังอนิจจัง รูปนี้ไม่เที่ยง รูปังทุกขังรูปนี้เป็นทุกข์ ธัมมังอนัตตาธรรมะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตน ก็เรียกว่ารูปธรรมอันเดียวกันคือไม่ใช่ตัวตน แต่ถ้าหากว่าเป็นตัวตนรูปนี้ก็อย่าแก่ เราบอกว่าอย่าแก่มันก็จะต้องทำตามเราว่าอย่าแก่นะ บอกว่าอย่าตายมันก็จะต้องทำตามเราว่าไม่ตายนะ แต่มันก็ไม่ได้อยู่ในอำนาจของตัวตนเรา มันจึงไม่ใช่ตัวตน เมื่อความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นทุกข์ พิจารณาเห็นเช่นนี้เรียกว่า ปริเยยันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายรูปไม่ใช่ตัวตน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายทุกควรกำหนดรู้การกำหนดรู้นั้นคือการ ใช้ญาณเรียกว่าวิปัสสนาญาณ วิปัสสนาญาณนั้นจะเกิดขึ้นในเมื่อเราพิจารณารูป ท่านปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่ท่านเกิดความเบื่อหน่ายเพราะท่านพิจารณารูป ท่านชฎิลทั้ง 1,300 ที่ท่านเกิดความเบื่อหน่ายเพราะท่านพิจารณารูปเช่นเดียวกัน ที่เกิดความเบื่อหน่ายเรียกว่า รูปสมิงตินิพพินติ เกิดความเบื่อหน่ายในรูป ความเบื่อหน่ายนั้นคือวิปัสสนา วิปัสสนานั้นคือความรู้แจ้งและเห็นจริง การที่จะเกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมาได้นั้น ต้องอาศัยพิจารณาหลายครั้ง เหมือนกันกับเรากว่าจะทำจิตให้สงบได้นั้น เราก็ต้องทำนับครั้งไม่ถ้วน กว่าจิตนี้จะสงบได้ วิปัสสนาก็เช่นเดียวกัน เราก็พิจารณารูปนี้นับครั้งไม่ถ้วน ในที่สุดก็เกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมา เมื่อเกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมาเมื่อใดเมื่อนั้น ก็ถือได้ว่าเราเป็นผู้กำหนดรู้ได้แล้ว ปริโยยันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทุกควรกำหนดรู้ ผู้นั้นกำหนดรู้ได้แล้วเมื่อกำหนดรู้ได้ เกิดขึ้นมาเช่นนี้แล้วเราต้องทำอย่างไรต่อไป ก็จำเป็นที่จะต้องทำให้มากยิ่งขึ้น เพราะการพิจารณาวิปัสสนานั้น ก็เปรียบเสมือนกันกับการต้มหรือการหุงข้าว การหุงข้าวนั้นเราจะหุงปุ๊บได้ปั๊บสุกเลยไม่ได้ ต้องใส่ไฟแล้วจนกว่าจะเดือดจนกว่าจะสุกก็ต้องใช้เวลา วิปัสสนาก็เช่นเดียวกัน จำเป็นที่จะต้องใส่ไฟคือตบะ ความเพียรแผดเผาพิจารณาเผาร่างกายอันนี้ให้เป็นจุลวิจุล ให้เหลือแต่กระดูกให้เหลือเป็นดินน้ำไฟลม ให้เกิดนิพพิทาญาณ ความเบื่อหน่ายอยู่ตลอด นับครั้งไม่ถ้วนจึงจะไปประสบผล ที่จะประสบผลนั้นพระพุทธองค์ตรัสต่อไปว่า ปหาตปันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมุทัยควรละ การละนั้นละจากตัณหาความทะยานอยาก ตัณหาความทะเยอทะยาน ความกำหนัดยินดี ราคะโทสะ ความโกรธ โมหะความหลง สิ่งเหล่านี้เรียกว่าสมุทัย ที่เรียกว่าสมุทัยก็เพราะว่าก่อให้เกิดความทุกข์ ถ้ามีพวกนี้แล้วก็จะทุกข์อยู่ร่ำไป เพราะฉะนั้น ถ้าวิปัสสนาพิจารณาละ พิจารณาเห็นจริงแจ้งประจักษ์ลงไปในรูปนี้ได้แล้ว ก็จะเกิดความละขึ้น ตัณหาก็จะน้อยลงไป ราคะความกำหนัดยินดีก็จะน้อยลงไป โมหะความหลงก็จะน้อยลงไปด้วย ความโมโหโทโสต่างๆก็จะน้อยลงไปตามลำดับ อย่างนี้เรียกว่าละสมุทัยควรละ แต่ในสมุทัยนี้ท่านอธิบายไว้มากนัก ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคท่านแสดงสมุทัยว่า สมุทัยหยาบและสมุทัยละเอียด สมุทัยหยาบนั้นได้แก่การที่มีกิเลสคือความกำหนัดยินดี มีความหลงในรูปสวยงาม อะไรต่างๆเกิดตัณหาความทะยานอยาก นี่เรียกว่าสมุทัยหยาบ สมุทัยละเอียดนั้นคือการเข้าไปติดไปยึดถือว่าเราได้สำเร็จชั้นนั้นชั้นนี้บ้าง ได้สำเร็จชั้นนี้ เมื่อไปยึดถือว่าได้สำเร็จเมื่อไรก็เกิดกลายเป็นอุปาทาน ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่วิปัสสนูปกิเลสเกิด คือกลายเป็นวิปัสสนูปกิเลสไป อันนั้นเรียกว่าสมุทัยละเอียด คือไปยึดมั่นถือมั่นว่าตัวสำเร็จ ความจริงความสำเร็จนั้นไม่ได้หมายความว่าเราไปพบสิ่งอัศจรรย์แล้วเกิดความสำเร็จย่อมไม่ใช่อย่างนั้น ความสำเร็จนั้นมันก็เหมือนกับสิ่งที่เราทำก็เปรียบกันง่ายๆ เหมือนกับเรารับประทานอาหารนี่แหละ เมื่ออิ่มแล้วก็ถือว่าสำเร็จ การที่จะอิ่มได้ก็ต่อเมื่อเรารับประทานไปจนกระทั่งถึงจุด มันก็จะอิ่ม วิปัสสนาหรือเรียกว่าการพิจารณาให้เห็นจริงแจ้งประจักษ์ เกิดนิพพิทาญาณ ความเบื่อหน่ายก็เช่นเดียวกัน มันก็จะต้องไปสู่ที่จุดแห่งความเพียงพอ แห่งความต้องการ เพราะฉะนั้น การที่จะไปถึงจุดนั้นน่ะ เราจะว่ามันสำเร็จนั้นย่อมไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเหมือนกันกับเรารับประทานอาหาร มันอิ่มไปทีหนึ่ง ก็ถือว่าสำเร็จเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ใช่สิ่งที่สำเร็จโดยแท้จริง คนอิ่มนั้นจะโตขึ้นไม่ได้ในทันที กว่าจะโตขึ้นได้นั้น เราจะต้องอิ่มนับครั้งไม่ถ้วน ไม่รู้กี่ร้อยกี่พัน กี่หมื่นครั้ง จึงจะเป็นหนุ่มเป็นสาวได้นั่นเอง อันนั้นก็เรียกว่าความสำเร็จเป็นหนุ่ม ความสำเร็จที่ร่างกายสมบูรณ์ขึ้น อันนี้เป็นข้อเปรียบเทียบ ท่านจึงไม่ให้ยึด พอเราอิ่มไปทีหนึ่ง เราก็ยึดว่า โอ้ เราได้สำเร็จแล้ว ก็เหมือนกันกับเด็กทารกที่กินอิ่มแล้วก็นอนหลับสบาย ก็นึกว่าสำเร็จเป็นหนุ่มแล้ว ไม่ใช่หนุ่มนะ นั่นมันเป็นเด็กทารกอยู่ เช่นเดียวกันนั่นแหละ กับสมุทัยละเอียด การเข้าไปยึดถือตัวตน ท่านจึงเรียกว่า วิปัสสนูปกิเลส ยังมีอีกข้อหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงแสดงว่า สัจฉิกาตปันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นิโรธควรทำให้แจ้ง ที่ท่านแสดงอริยสัจไว้มีสี่ข้อนี้ เป็นข้อต่อเนื่องกัน แต่ข้อสำคัญที่สุดนั้นก็คือข้อแรกได้แก่ทุกขสัจจะ เพราะเมื่อทำทุกขสัจจะให้ปรากฏเด่นชัด พิจารณาเห็นจริงแจ้งประจักษ์ เกิดนิพพิทาญาณ ความเบื่อหน่ายขึ้นมาที่เรียกว่าเป็นทุกขสัจจะแล้ว สมุทัยสัจจะก็บังเกิดขึ้นได้ ละได้ นิโรธสัจจะก็บังเกิดขึ้นได้ คือความรู้แจ้งและเห็นจริง หรือเรียกว่าดับทุกข์เหมือนกันกับการหิวอาหารเป็นทุกข์ เมื่อรับประทานอาหารอิ่มแล้วทุกข์ก็หายไป เมื่อเราเป็นหนี้เขาเราก็เป็นทุกข์ เมื่อเราใช้หนี้เขาหมด ความทุกข์ก็หายไป อย่างนี้ ก็เรียกว่าปลดเปลื้อง เพราะฉะนั้นนิโรธคือสิ่งสำเร็จอย่างหนึ่ง คือปลดเปลื้องเมื่อเป็นหนี้เขา ยังปลดเปลื้องไม่ได้ เช่นเป็นหนี้เขา100,000เราปลดเปลื้องไปได้10,000มันก็ยังเหลืออีกตั้งเยอะ หรือเราปลดเปลื้องไปได้50,000ก็ยังเหลืออีกตั้งครึ่งหนึ่งอย่างนี้ นิโรธก็เหมือนกัน การดับทุกข์นั้นก็ดับเป็นขั้นเป็นตอน เมื่อใช้หนี้ครบหมดถึงแสนก็เรียกว่าหมดภาระ ดับทุกข์ไปเลย เหมือนกันกับผู้ที่พิจารณาเห็นจริงแจ้งประจักษ์ พร้อมกันกับที่เราพิจารณาละภายในจิตใจนั้น เกิดกระแสความสว่างไสวและเกิดความละเอียดขึ้นมานั่นแหละ เรียกว่าเราดับความโง่ หรือเรียกว่าดับทุกข์ไปแล้ว ก็ยังมีอีกข้อหนึ่ง ข้อสุดท้าย ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงว่า ภาเวตะปันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มรรคควรเจริญให้มาก มรรคควรเจริญให้มากนั้นก็คือ เมื่อเราประสบพบหนทางถูกแล้ว เราต้องทำเหมือนกับรับประทานอาหาร เรารู้แล้วว่ารับประทานอาหารอย่างนี้อร่อย แล้วก็มีกำลังขึ้น แล้วก็ถูกต้องกับธาตุธรรมะของเรา ก็ถือได้ว่ารับประทานไปจนกว่าเราจะเป็นหนุ่มเป็นสาว หรือเรียกว่ามีกำลังเต็มที่นั่นเอง เพราะฉะนั้น ในคำที่ว่า ภาเวตปันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มรรคควรเจริญให้มากนั้นเมื่อเราได้หนทางแล้ว เราก็ไม่หยุดยั้ง คือเราไม่ยอมหยุดยั้ง พยายาม ภาวิโตเจริญให้มาก พหุลีกโตกระทำให้มากอภิญญายะก็จะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง สัมโพธายะก็จะเป็นไปเพื่อความรู้ดี นิพพานายะก็จะเป็นไปเพื่อความดับสนิทอย่างนี้เรียกว่าอริยสัจจะเพราะฉะนั้นหนทางของพระพุทธศาสนานี้จึงมีอย่างต่ำอย่างกลางและอย่างสูง ให้พวกเราพากันปฏิบัติได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์นั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ